อยู่นี่นานแล้วนะ ตั้งแต่รัง เท่ากำปั้นครับ ตอนนี้
ไฟผู้สัน
รังใหญ่มาก อยู่นี่หลายเดือนแล้วครับ
เออ เอ ไอ บอก เป็นยัง
อยู่นานๆนะครับ ผึ้งน้อย ผึ้งอะไรน้อนี่ ใครรู้ช่วยบอกทีครับ ตัวเล็กๆ
อันนี้คือแม่ แม่ตัดต่ออันนั้นในแคปคัทบอก
กำลังทำงานกันขมักเขม้น สร้างรังใหญ่โต
ผู้สะอิงสี ใครตั้งชื่อให้นี่ สะอิงสีออกเสียงออกเสียง ออกเสียง
รังเบ้อเร่อเลยครับ ใหญ่มาก